สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ขอให้คนอีสาน ผมคนอีสานเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของผม แล้วก็ท่านที่กดติดตามช่องของผม ผมก็คนอีสาน คนจังหวัดสุรินทร์ เผอิญวันนั้นผมไปงานศพที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ ก็เลยไปขับรถผ่านมาทางอำเภอปราสาท ตรงนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าด่านผ่านแดนถาวรช่องจอม อำเภอกาบเชิงนะครับ พอในช่วงนี้มีเรื่องการจะเปิดบ่อนการพนันหรือว่า Entertainment Complex ในประเทศไทย ซึ่งก็คือจริงๆ ถ้าเรียกเขาไปเรียกให้มันดูดีแบบนั้น จริงๆ จุดประสงค์คือบ่อนการพนันนะ ขออนุญาตดื่มกาแฟ ผมก็เลยอยากจะไปเห็นว่าตรงนั้นมันมีบ่อนการพนันหรือคาสิโน เผอิญผมเพิ่งไปทำพาสปอร์ตมา ก็เลยอยากจะแวะไปดู เพราะว่าขาข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยมันใช้แค่พาสปอร์ต ไม่ต้องไปขอวีซ่าก่อน ก็เลยขับรถข้ามไป แล้วก็แต่เอารถยนต์ไปไม่ได้นะครับ จอดรถไว้แล้วก็เดินไป เสียค่าเข้าประเทศกัมพูชาหรือราชอาณาจักรกัมพูชา 10 บาท แล้วก็ไปเดินชมภายในคาสิโน ผมเข้าไปแค่ข้างนอก มันก็จะมี ผมไปช่วงเที่ยง ก็ยังไม่เที่ยงนะ ก็เห็นมีแต่พนักงานนั่งอยู่ ไม่มีคนเล่น มันก็จะมีตู้สล็อตวางเรียงรายกันเยอะแยะ น่าจะไม่มีคนเล่นแล้ว เพราะว่าเขาเล่นออนไลน์กันหมด ผมไปเจอคุณลุงสองคนเป็นคนไทย แกมาจาก แบบบอกมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ คนหนึ่งบอกมาเล่นทุกวัน อีกคนหนึ่งบอกนานๆมาทีเล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้าง เอาโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ว่าการพนันมันดีนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันห้ามไม่ได้ คนมันชอบ การพนันมันมีได้มีเสีย มันไวด้วยนะครับ ตื่นเต้นดี ไวก็เลยห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เล่น ใครชอบเล่นก็เล่น ส่วนเขาจะเล่นหมดเนื้อหมดตัว มันก็เป็นเรื่องของเขา เพราะเขารู้อยู่แล้ว วันที่ผมไปเจอมันก็เป็นคุณลุงอายุประมาณ 70 ที่ผมข้ามไปฝั่งนั้นนะ คนกัมพูชาก็พูดไทย กันผมก็ฟังภาษากัมพูชาออกบ้างเวลาเขาเจอหน้าผมเขาก็จะเรียกบองบองบองไปว่าพี่ชาย ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวก็เลยไม่ได้จะไปไหนไกล ผมทราบแต่ว่าไปจากนั้นไปเที่ยวก็คือไป เมืองเสียมเรียบนะตรงนั้นเป็นจังหวัด บันเตียนเมียนเจย จากบันเตียนเมียนเจยชายแดนกัมพูชาสุรินทร์ ตรงนั้นไป180 กิโลเมตร ไปเมืองเสียมเรียบ ผมเดินเข้าไปในชายแดนในเขตกัมพูชาประมาณ 500 เมตรนะฮะไปเดินตลาดที่ผมถ่ายมาให้ดูแหละ ก็ค่อนข้างเงียบเหงา ผมสังเกตดูมี ลูกค้าคือผมไปเดินเล่นแล้วก็มีลูกค้าอีกคนหนึ่งน่าจะเป็น คนเกาหลีหรืออะไรเขาพูดภาษาอังกฤษกับพ่อค้า สินค้าก็คล้ายๆกับสินค้าที่ขายฝั่งไทย สมัยเป็นตลาดช่องจอมเก่า แล้วก็ผมสังเกตคือ รถยนต์ของประเทศกัมพูชา ค่อนข้างจะคันใหญ่ ก็ยี่ห้อ ก็คล้ายๆรถที่ใช้ในไทยแต่ไม่ใช่รถที่ใช้ในประเทศไทย แบบที่ใช้ในประเทศไทยเขาจะคันใหญ่กว่า แต่มอเตอร์ไซค์ก็คล้ายๆกัน และป้ายเขาก็เป็นภาษาอังกฤษ เขาไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยเนาะ ผมสังเกตดูคือเขาไม่บังคับให้ใส่หมวกกันน็อก ครับ ก็อยากให้อาเซียนเป็นหนึ่งเดียวนะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผม เหยียบย่าง ออกนอกประเทศตัวเองไปประเทศอื่นตัวที่ไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อน ก็ทำให้รู้สึกว่า มันไม่ เหมือนกับอยู่ประเทศตัวเองอยู่แล้วนะฮะแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร เดี๋ยวคราวหน้าคงจะ วางแผนไว้แล้วว่าจะไปหาเพื่อนที่จังหวัดหนองคายแล้วก็จะข้ามไปฝั่ง ประเทศลาว เพราะตอนนี้ลาวไทยก็มีรถไฟฟ้าไม่ใช่สิรถไฟ สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์คำสวัสดิ์ แล้วก็จะไปพม่าหรือเมียนมาที่อยากไปมากๆคือเชียงตุงนะเพราะผมมี ประวัติกับเชียงตุงว่า คุณปู่ผมไปรบ แล้วก็ไปเสียชีวิตที่เมืองเชียงตุงก็เลยว่าอยากจะ ไปเยี่ยมเมืองเชียงตุงสักหน่อยไปดูบ้านพักจอมพลผินชุนหวันสมัยที่ไปเป็นข้าหลวง ดูแลเมืองเชียงตุงในสมัย ที่น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองที่ว่าไทย ซึ่งได้ไปยึดครองเมืองเชียงตุง ก็ต้องพูดตรงๆนะฮะว่าไทยสมัยนั้นก็ร่วมมือกับญี่ปุ่น แต่พอ ญี่ปุ่นแพ้สงครามไทยไม่แพ้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ คนเขางงเหมือนกันอะ ประหลาดหรือ Amazing นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะ มี ความเห็นอะไรก็ติชมอะไรก็เขียนมาได้นะครับ ผมรับฟังหมด แต่ว่าผม ทำช่อง ไม่ดีทำช่องห่วยยังไงก็ได้นะ เพราะผมก็ ทำแบบ ง่ายๆพื้นๆบ้านๆทำตาม วัตถุดิบที่มันมีตอนนั้นเลยนึกอะไรได้ก็ถ่ายมาแล้วก็เอามาลง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบแต่วันดีๆนะครับ รับชมอยู่ทางไหน ทางประเทศหรือยังไงก็ แจ้งกันด้วยนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมบ้านบ้างนะครับ เพราะว่า บ้านเราตอนนี้ก็พัฒนาไปเยอะ มีรถไฟฟ้ามี อะไรพัฒนามากมาย พอจะเทียบได้กับ ทางประเทศที่เขาเป็น ประเทศ ที่หนึ่ง ของเรายังเป็นประเทศที่3อยู่นะ ประเทศโลกที่3นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ